ปังปุริเย่กับงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ สตาร์เวลล์ 1 ในใจครอบครัวไทย เมื่อดร.บุญมา เจ้าของบริษัทได้แต่งตั้งนางฟ้าสตาร์เวลล์คนล่าสุด พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช พร้อมกับเคลียร์ข่าวมีนางเอกหน้าฝรั่ง ปาดหน้าเค้กแย่งพรีเซนเตอร์นางเอกรุ่นพี่ โผไปตกที่จิ๊ก นวรัตน์ ฟาดค่าตัว 8 หลัก
ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะครับกับสื่อมวลชนทุกๆท่าน และก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ต้องบอกว่า สตาร์เวลล์ แต่ก่อนเรามีคือเครื่องครัว ด้วยปัจจุบันนะครับวิถีคนไทยยุคใหม่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ สตาร์เวลล์ มีเครื่องใช้ในครัว เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องใช้ในรถ แล้วก็เครื่องใช้สุขภาพ อีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องใช้เทคโนโลยีครับ แล้วก็นอกนั้นไม่พอเรายังมีสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อ แล้วก็น้ำหอมสตาร์เวลล์ครับ
รู้สึกว่า เหมือนความรู้สึกเห็นโฆษณาสตาร์เวลมาตลอดนะคะ ก็รู้สึกว่าสตาร์เวลเนี่ยมีนางฟ้าสตาร์เวล <laughs> แล้วก็เห็นมาตลอดว่าอุ้ยนางฟ้าสตาร์เวลค่ะ แล้วก็ดูมาตลอด แล้วก็จริงๆเราก็พูดด้วยความจริงเลยก็ใช้เตาแก๊สอยู่ที่บ้าน <laughs> เพราะคุณแม่ก็จะแบบว่าซื้อตลอดนะคะ แล้วก็คือเราเห็นภาพของสตาร์เวลมาตลอด คู่ครัวคู่คุณอย่างเงี้ยค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนแบบภาพที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินมาตลอดนางฟ้าสตาร์เวล มาเป็นเรา <laughs> ก็ดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ในฐานะที่เราเป็นตอนนี้เราเป็น brand ambassador เนี่ยก็รู้สึกว่า เป็นการที่ได้ทำงานกับคนที่น่ารักทุกคน แล้วก็อย่างด็อกเตอร์ค่ะด็อกเตอร์เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจจริงๆนะคะแล้วก็ใช้เวลาประสบการณ์มายาวนานกว่าจะมีวันนี้ แล้วก็ด็อกเตอร์เป็น role model ดีกว่าในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็เป็น นักที่เขาเรียกว่ามองการไกลนักพัฒนานักคิดนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณที่สตาร์เวลต้อนรับให้กี้ได้เป็นเขาเรียกว่า Family คนล่าสุดนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เขาเรียกว่าเราก็จะเป็นนางฟ้าสตาร์เวลที่มอบแต่ความสุขแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่คู่ครัวคู่คุณไปแบบนี้อีกค่ะ กี้เหรอคะจริงๆจริงๆพี่จิ๊กก็คือเป็นนางฟ้าคนแรกละกัน แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะคะก็รู้สึกว่าเป็นงานที่เราต้องดำเนินการต่อละกัน เขาเรียกว่ามีภารกิจต่อเป็น
ในบทบาทในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยตอบโจทย์กับคนทุกเพศทุกวัยครับแตกต่างก็คือ
บัตร
1 ยุคใหม่เนี่ยบอกว่าต้องเทคโนโลยี 2 ยุคใหม่ต้อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะ สีตาเวลเนี่ยต้องบอกว่าอันดับแรกของเราคือสีขาว สีขาวคือความเป็นมาตรฐาน หรือความเขาเรียกว่านอกจากมาตรฐานเรื่องสินค้าแล้วคุณภาพต้องดีตอบโจทย์ผู้บริโภค แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริง ส่วนสีดำก็คือความแข็งแรงทนทาน และความทันสมัย ส่วนของสีส้มคือใช้สินค้าตาเวลแล้วต้องมีความสุข อย่างผมทำงานกับน้องพิกกี้บอกตรงว่าไม่เครียดเลยมีความสุขครับ ต้องบอกว่าก่อนจะเลือกน้องพิกกี้ เลือกมาเยอะ หลายคนมาก เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่คุ้มค่าเกินราคาให้กับผู้บริโภค โดยเฉพาะสตาร์เวลเนี่ยอยู่คู่คนไทยมากว่า จะ 30 ปีแล้ว สิ่งที่เราเสียไม่ได้ก็คือเสียคุณภาพเสียมาตรฐาน แล้วก็เสียคำพูดกับผู้บริโภคครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องรักษาไว้ตลอดไปครับคือต้องขออนุญาตแบบ ตอบจากความรู้สึกนะครับก็คือน้องเป็นผู้ซื้อก่อน แล้วก็เป็นผู้ใช้ แล้วก็น้องไม่เคยขอฟรีครับ นี่คือความประทับใจที่สุดครับอ๋อผมขออนุญาตแทนน้องนะครับกิมมิคทุกอย่างของสตาร์เวลเนี่ยอยู่ที่ไอเดียผมคิดครับ นางฟ้าสตาร์เวลพูดลากเสียง พูดกระชากเสียงทำให้เสียงดังคนอยู่ในห้องน้ำได้ยินเนี่ยเป็นไอเดียจากคนคนนี้ครับ ต้องบอกความทรงจำยังคงอยู่ครับ แต่วิถีคนไทยยุคใหม่ไงครับ เราจะเดินไปข้างหน้าไม่เดินถอยหลังครับ market share ของสินค้าตาเวลต้องบอกว่ายอดขายเราอันดับ1 10 ปี 10 กว่าปีแล้วครับ เนื่องจากว่าทำไมยอดขายดี1สินค้าดีต้องมีมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับ คือใช้แล้วเห็นผลครับ ข้อที่ 2 คือบริการทำยังไง ให้ลูกค้าประทับใจก็คือเราบริการถึงบ้าน แล้วก็รับข้อเสนอแนะของลูกค้าเพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุง โดยเฉพาะช่วงนี้ของเราเนี่ย รับบริการทางด้าน โทรศัพท์ ทาง Facebook ทาง LINE ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางเรื่องของสายด่วน แล้วก็มีพนักงานไปบริการถึงลูกค้าถึงบ้านครับ อันนี้คือจุดเด่นของตาเวล แล้วก็อย่างที่2นะครับเราต้องบอกว่าตาเวลเนี่ยเราสร้างผู้ประกอบการในระบบแฟรนไชส์ด้วยให้เป็นเจ้าของธุรกิจ